แม่แนนก็งงว่ายาคูใครเป็นคนแกะแล้วก็ไม่ยอมกินให้หมด
หรือว่าผีหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้ขวดที่มันอยู่ข้างตู้เย็นน่ะแม่อยากรู้ว่าใครเป็นคนแกะแล้วก็กินไม่หมด
หนูไม่ได้แกะกินก็ไม่หมดนะ
แล้วทำไมพี่แกงถึงคิดว่าเป็นพี่กัน
ก็หนูเห็นพี่กันเขาชอบกินหมดมาก
ใช่ไหม
ใช่เขินนึงแล้ว
อืม แล้วยังไงยังไงที่หนูบอกว่าเห็นพี่กันเดินย่องย่องอ่ะยังไง
ก็เหมือนพี่กันเขาจะเดินไปหยิบลูก ลูกไอ้นั้นน่ะยาคูอ่ะแล้วพี่กันเขาจะกินน้อยๆแล้วเขาก็ตึกแบบนี้แล้วเขาก็เดินมานอนที่นอนหรือเปล่า
อ๋อสรุปก็คือพี่กันใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
เออเดี๋ยวแม่จะตีเพราะว่าตู้เย็นเหนียวหมดเลยกินไม่หมดแล้วก็ไปแช่คืนไว้อ่ะ
แม่พาหนูไปดูหน่อยสิ
โอเค ไป
หนูไม่ได้